การ์ตูนช่อง PJ KUB ตอนเปลี่ยนชุดเป็นนักธนูแล้วไปตะลุยพวกยากุซ่า ตุ๊กตาน่ารักน่ารักน้องๆชอบสีไหนกันคะ พี่เพิ่งมารู้ว่าในโรงเรียนเรามีห้องซ้อมยิงธนูด้วย แล้วมันสามารถเปลี่ยนเป็นชุดของนักยิงธนูได้ด้วยล่ะ ที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นพอเขาให้ลูกธนูมาถึง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก แล้วแบบนี้ใช้กี่ชาติจะหมดละเนี่ย ในเมื่อโรงเรียนให้อาวุธดีๆมาแบบนี้ วันนี้เราเลยจะไปจัดการเจ้าพวกยากุซ่าข้างโรงเรียนกันค่ะ ออกมาแล้วเลี้ยวขวาตรงนี้ ก็จะเจอประตูทางออกที่เชื่อมกับแก๊งยากุซ่าพอดี แปลกจัง ทำไมโรงเรียนทำประตูไว้หน้าแก๊งยากุซ่านะ ซ้อมยิงซะหน่อยก่อนถึง เอ คิดคิดดูแล้ว หรือว่าโรงเรียนซากุระเองก็เป็นของยากุซ่า คิดแล้วก็ปวดหัว มาจัดการยากุซ่าดีกว่า จัดการเจ้าสองคนด้านหน้านี่ก่อนเลย มอบลูกธนูให้ไปกิน ถือว่าเป็นการซ้อมมือก่อนเข้าไปเจอฝูงยากุซ่าด้านใน เล็งให้โดนคนก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้าโดนปุ๊บดอกเดียวสลบไปเลย มาถึงจนได้ พอมาถึงด้านหน้าประตูพี่ก็คิดอะไรดีๆออกค่ะ เพราะว่าประตูมันเปิดอัตโนมัติ เราสามารถยิงธนูจากระยะไกลให้ไปโดนเจ้าพวกยากุซ่าได้เลย แบบนี้ถ้าเรายิงไปเรื่อยๆก็ไม่มีใครเห็นเรา อย่างนี้ไงล่ะคะน้องๆ เก็บทีละคน เก็บทีละคน บุกแก๊งยากุซ่ามาตั้งหลายครั้ง แต่ไม่ค่อยจะรอดเลย ถ้าเราใช้วิธีนี้รับรองรอดแน่นอน นี่เจ้าพวกยากุซ่าก็สลบเกือบหมดแล้ว ธนูนี่มันแรงจริงๆเลยค่ะ น้องๆคนไหนเคยใช้ธนูเล่นบ้างคะ เอาล่ะ ฝั่งนี้เหลืออยู่แค่คนเดียว ต้องขยับเข้าไปอีกนิดถึงจะยิงโดน เรียบร้อย ต่อไปก็พวกที่เหลืออยู่ด้านซ้ายมือ พวกแกเสร็จฉันละ ตัวเรามันบัง เล็งยากชะมัด อ้าว เดินเข้ามาหน่อยนึง พวกมันก็ยังไม่หันกลับมาเหรอเนี่ย เรียบร้อย พวกยากุซ่าชั้นล่าง โดนเราเก็บเรียบ ข้างในห้องนี้ก็มียากุซ่าอีก เอาลูกธนูอาบยาพิษไปกินซะ แย่แล้วแย่แล้ว พวกมันวิ่งเร็วมาก การที่เราจะยิงธนูใส่มัน มันต้องมีระยะ แต่พวกมันเข้ามาใกล้มากเกินไป แค่จะหันก็ยังลำบากเลย ใจเย็นสิคะพี่ๆยากุซ่า เรามาคุยกันก่อน ถ้าน้องๆเจอสถานการณ์แบบนี้จะทำยังไงกันคะ ส่วนพี่ก็ไม่รอดเหมือนเดิม เกือบชนะแล้วเชียว